เม็ดเดียวดอกเดียว งวดนี้คือ พบเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับพบกับอาจารย์ยุทธพลพลังเลขนะครับวันนี้เรามีแนวทางเด็ดๆแนวทางดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเดิมเช่นเคยแนวทางรัฐบาลไทยซึ่ง ก็สรุปกันมานะครับสรุปกันมานะครับวันนี้นะครับ หลังจากที่อาจารย์ได้โพสต์ลงไปไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆหลังรัฐบาลไทยของงวดประจำวันที่ สิบหก มกราคมออกไปเป็นที่เรียบร้อยผมก็ปล่อยออกมาเลยคือหลักแปดนั่นเองครับทุกคนพอเป็นเลขเด็ดเป็นกระแสนะครับผม เลขหลักแปดจึงไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับจึงไม่สามารถที่จะซื้อได้สมาชิกหลายคนหลายท่านก็ทักเข้ามาหานะครับว่าทำยังไงถึงจะซื้อได้ตัวไหนถึงจะซื้อได้ผมจึงทำการคิดค้นสูตรขึ้นมานะครับย้ำนะครับว่าคิดค้นสูตรขึ้นมาเราจะใช้สถิติทำย้อนหลังนะครับสถิติทำย้อนหลังเพื่อที่นะครับจะได้ เลขเด็ดออกมา เป็นตัวไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่กำลังท่านกำลังเห็นอยู่หรือว่ารับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้นะครับจะมาสรุปแนวทางสูตรใหม่ที่คำนวณขึ้นมาคือเดินดีมาหกงวดติดนะครับเดินดีมาหกงวดติดไม่ได้บอกว่า บอกถูกมาแล้วหกงวดนะครับหมายถึงเราทำสูตรย้อนหลังนะครับมันเข้ามาหกงวดติดนะครับ ใช้เวลาสูตรนี้ใช้เวลาคำนวณอยู่สามวันนะครับจึงได้สูตรใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ซื้อได้นะครับนั่นเองนะครับหลังจากนี้ที่ผมกำลังจะพูดออกไปนี้ไม่รับประกันว่าจะซื้อได้หรือไม่ได้นะครับใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้รีบไปสั่งจองล๊อตรี่ไว้ก่อนได้เลยนะครับ ที่ติดตามช่องทางของผมเองรู้แล้วนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับอ่าหลายคนที่ยังไม่เคยติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ยุทธพลพลังเลขนะครับวันนี้นะครับแนวทาง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นมีหลักศูนย์นะครับทุกคนใครที่ซื้อหลักศูนย์ไว้ยินดีด้วยนะครับคุณมีโอกาสถูกแล้วล่ะนะครับสูตรนี้บอกก่อนนะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับเอ่อเลขล่างนะครับล่างสองตัวท้ายนะครับเลขสองตัวล่างนะครับมีโอกาสถูกล๊อตรี่นะครับใครที่หยิบจับล๊อตรี่เลขในตัวนี้ไว้แล้วนะครับมีโอกาสถูกนะครับนั่นก็คือนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เม็ดเดียวดอกเดียวงวดนี้คือ ศูนย์หกครับทุกคนแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอและจดไว้ให้ดีคือศูนย์หกเม็ดเดียวดอกเดียวเม็ดเดียวดอกเดียวงวดนี้คือศูนย์หกนะครับถ้าบนมานะครับ ตัวเดิมเลยที่ลงไปนะครับถ้าบนมามีแปดเจ็ดแน่นอนนะครับถ้าบนมาแปดเจ็ดแน่นอนครับทุกคนถ้าล่างมาคือศูนย์หก จำไว้ให้ดีศูนย์หกและศูนย์สี่มีโอกาสถูกนะครับทุกคน ศูนย์หกและศูนย์สี่มีโอกาสถูกนะครับวันนั้นไปขอที่ต้นไม้ใหญ่ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่คือได้ศูนย์หกมาแล้วก็ศูนย์สี่มาและอีกตัวหนึ่งคือหกสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลขธูปนะครับวันนี้ก็ได้จุด เลขธูปเพื่อที่จะขอ รัฐบาลไทยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าเลขธูปได้ตัวไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเลขธูป นี่นะครับก็จุดเลขธูปไว้นะครับว่าเลขธูปจะได้ตัวไหนเราไปชมพร้อมๆกันนะครับทุกคนเป็นเลขธูปรัฐบาลไทยนะครับเลขธูปรัฐบาลไทยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสี่นะครับ สี่สี่เก้านะครับทุกคนสี่สี่เก้าหรือสี่สี่หกนะครับ สี่สี่หกนะครับหรือศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เก้านะครับ ถ่ายแบบนี้จะเห็นเป็นเลขศูนย์สี่เก้านะครับทุกคน ศูนย์สี่เก้านะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีรับโชครับทรัพย์มันก็ตรงกันนะครับกับเลขเมื่อกี้นะครับที่อาจารย์ได้เขียนให้ทุกคนนะครับ ซึ่งตรงกันนะครับซึ่งตรงกัน นะครับศูนย์สี่เก้านะครับตรงกันเป๊ะนะครับถ้าดูแบบนี้แต่ว่าถ้าดูอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสี่สี่เก้านะครับหรือว่าสี่สี่หก ลองกลับไปกลับมาดูนะครับขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับซึ่ง ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เฮงเฮงปังปังถูกรางวัลครับผม